สวัสดีค่ะ อาจารย์แขกคเนทิพย์นะคะ หรืออาจารย์แขกร้านศรัทธานะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อการเงินของคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่ะว่าแล้วเราก็มาดูกันนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์ วันเสาร์ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ค่อนข้างมีอุปสรรคในการหาเงินหน่อยนะ มันไปไม่สุดมันติดปัญหา มันมีเรื่องที่เราต้องกังวลบริวารหรือคนรอบข้างนำความเดือดร้อนมาให้เรื่องของการเงินนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ในเรื่องของการติดขัดในเดือนนี้เนาะ มันก็ผ่านไปได้นะคะ แต่มันผ่านไปได้แบบหวุดหวิดค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะ ต้องบอกงี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของหนี้สินนะคะ ถ้าถามว่าในเดือนนี้หนูจะมีโชคมีลาภเพื่อที่จะมาผ่อนในเรื่องของหนี้สินได้ไหมก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะ มันจะเป็นทุกขลาภได้มาก็หมดไปได้มาก็หมดไปนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าในเรื่องของการเสริมดวงชะตานะคะ ของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ให้บริจาคน้ำนะคะ แล้วก็ให้ปล่อยปลานะคะ เสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าใช่ก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ